สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่ New Vespa รุ่น Primavera หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส นะครับ คันนี้อยู่ในรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ มีระบบเบรกหน้า เอ บี เอส นะครับ รถสวยนะครับ สีเดิมเครื่องเดิม เอกสารครบพร้อมโอน มือแรกครับ สีเดิมเครื่องเดิม รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เบื้องต้น service ให้เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ รหัส เอ บี เอส นะฮะ ตัวนี้สีขาวสวยๆเลย กุญแจมีให้สองดอกครบนะครับ ใช้น้อยด้วยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น หนึ่งห้าศูนย์ แรงๆเลยฮะ ใครหา New Vespa ไฟกลม Prima นะครับ แนะนำคันนี้เลย ประเทศระบบไฟนะฮะ ไฟหรี่นะครับ ติดครบไฟหน้านะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าซ้าย ไฟเลี้ยวหน้าขวานะครับ มาดูชุดท้ายกันบ้างครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆเลยฮะ แตรใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกติ ไฟเบรกหนึ่งดวงสองดวงใช้งาน